คุณรู้หรือไม่ว่ามีชาวเกาหลีใต้มากกว่า1,000 คนที่ติดอยู่ในการขบวนการหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา และตอนนี้มีกลุ่มหนึ่งที่เพิ่งกลับบ้านมาแล้ว แต่เรื่องราวเบื้องหลังนี้อาจทำให้คุณตกใจและสงสัยในความซับซ้อนของโลกดิจิทัล มาดูข่าวที่น่าสนใจนี้กันเลยครับ ชาวเกาหลีใต้จำนวน 64 คนที่ถูกควบคุมตัวในประเทศกัมพูชา เพราะเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ได้เดินทางกลับประเทศแล้วอย่างปลอดภัย โดยทางการเกาหลีใต้ได้จัดเครื่องบินเช่าเหมาลำพิเศษไปรับพวกเขาเรื่องราวนี้เกิดขึ้นหลังจากที่พวกเขาถูกกล่าวหาว่ามีส่วนร่วมในขบวนการหลอกลวงผ่านออนไลน์และอาชญากรรมไซเบอร์ที่ข้ามพรมแดนชาติ เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นสำหรับผู้ที่ไม่คุ้นเคยกับเรื่องนี้ลองนึกภาพดูนะครับ พวกเขาถูกนำตัวส่งกลับมาที่สนามบินนานาชาติอินชอนในช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ 18 ตุลาคม โดยทีมเจ้าหน้าที่พิเศษจากรัฐบาลเกาหลีใต้ได้เดินทางไปกัมพูชาตั้งแต่วันพุธก่อนหน้านั้นเพื่อเจรจากับรัฐบาลกัมพูชาเกี่ยวกับคดีหลอกลวงออนไลน์ที่เกี่ยวข้องกับศูนย์สมัครงานปลอม ซึ่งมีชาวเกาหลีใต้จำนวนมากถูกหลอกลวงและกักขังเอาไว้ แต่ที่นี่คือจุดที่เรื่องเริ่มซับซ้อนและน่าสนใจยิ่งขึ้นคดีนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งของการปราบปรามเครือข่ายแก๊งหลอกลงทุนคริปโต ซึ่งเป็นรูปแบบอาชญากรรมไซเบอร์ที่อันตรายมากๆเรียกว่า Exploitation Scam ในภาษาอังกฤษ หรือการเลี้ยงหมูเพื่อเชือด ในภาษาไทยแบบเหมารวมใจ คนร้ายจะเริ่มต้นด้วยการสร้างความไว้วางใจกับเหยื่อผ่านโซเชียลมีเดีย เช่นการแชทเป็นเพื่อนหรือคนรักปลอมจากนั้นจึงหลอกให้เหยื่อลงทุนในแพลตฟอร์มคริปโตปลอม และสุดท้ายก็ยักยอกเงินไปทั้งหมดเพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นลองคิดดูนะครับหากคุณมีเพื่อนออนไลน์คนหนึ่งที่ดูน่ารักและไว้ใจได้เขาบอกว่ามีโอกาสลงทุนพิเศษ แต่สุดท้ายกลับเป็นกับดักที่สูญเงินไปหลายล้านมันอาจเป็นกรณีแบบนี้แหละ และนี่คือส่วนที่คนส่วนใหญ่มองข้ามไปจากรายงานที่เจ้าหน้าที่ตำรวจเกาหลีใต้เปิดเผยกับสำนักข่าว AFP บางคนในกลุ่ม 64 คนนี้อาจเป็นเหยื่อที่ถูกหลอกมาทำงานในศูนย์หลอกลวงโดยไม่สมัครใจในขณะที่บางส่วนอาจเข้าร่วมด้วยความเต็มใจเพื่อแลกกับค่าตอบแทนที่สูงลิ่วเช่นเดียวกับที่นายวีซองและที่ปรึกษาความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้ระบุก่อนหน้านี้ว่าผู้ถูกควบคุมตัวมีทั้งผู้ที่เคยร่วมมือกับขบวนการและผู้ที่ถูกบังคับให้ทำงานภายใต้การข่มขู่หรือใช้อำนาจรุนแรงโดยมีชาวเกาหลีใต้ราว 1,000 คนจากจำนวนรวมกว่า 200,000 คน ที่ทำงานอยู่ในเครือข่ายหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชา ซึ่งส่วนหนึ่งถูกบังคับด้วยการขู่จะทำร้ายหรือกักขังเอาไว้ นายทัศโซคักโฆษกกระทรวงมหาดไทยกัมพูชาได้อธิบายว่าการส่งตัวผู้ต้องหาเหล่านี้กลับประเทศครั้งนี้เป็นผลจากความร่วมมือที่แน่นแฟ้นระหว่างกัมพูชาและเกาหลีใต้ในการต่อสู้กับขบวนการหลอกลวงออนไลน์ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าประเทศต่างๆ สามารถทำงานร่วมกันเพื่อป้องกันภัยคุกคามทางไซเบอร์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ผู้เชี่ยวชาญด้านอาชญากรรมไซเบอร์ชี้ให้เห็นว่าอุตสาหกรรมหลอกลวงออนไลน์ในกัมพูชาเติบโตอย่างรวดเร็วในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาจนกลายเป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ที่มีมูลค่าหลายพันล้านดอลลาร์ โดยมีทั้งแรงงานต่างชาติและคนท้องถิ่นเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างลึกซึ้งบางคนถูกหลอกไปทำงานด้วยสัญญาจ้างงานปลอมก่อนถูกยึดพาสปอร์ตและบังคับให้ทำกิจกรรมหลอกเหยื่อออนไลน์เช่นการหลอกลงทุนคริปโต การดำเนินคอลเซ็นเตอร์ข้ามชาติ หรือแม้แต่เว็บไซต์พนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายเพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงตัวอย่างจริงๆเช่นชาวต่างชาติคน หนึ่งอาจถูกเสนอตำแหน่งงานดีๆในกัมพูชา แต่พอไปถึงก็พบว่าต้องทำงานหลอกคนอื่นผ่านโทรศัพท์หรือแชทแทนที่จะได้เงินเดือนตามสัญญา แต่ที่นี่คือจุดที่อาจก่อให้เกิดความเห็นต่างบางคนอาจโต้แย้งว่าการที่รัฐบาลกัมพูชาปล่อยให้เครือข่ายนี้เติบโตขนาดนี้ได้แสดงถึงความล้มเหลวในการควบคุมอาชญากรรมในประเทศ หรือบางคนอาจสงสัยว่าทำไมคนหลายพันคนถึงเข้าร่วมด้วยความเต็มใจแม้จะรู้ถึงความเสี่ยง นี่เป็นเรื่องที่ควรค่าแก่การถกเถียง เพราะมันแตะถึงประเด็นทางจริยธรรมและความรับผิดชอบของรัฐบาลต่อพลเมืองและนักท่องเที่ยวคุณคิดอย่างไรบ้างล่ะ การที่คนเหล่านี้ถูกบังคับหรือเลือกเองนั้นควรได้รับการลงโทษอย่างไร และรัฐบาลควรทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อป้องกันสแกม มเหล่านี้ แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเริ่มการสนทนาที่น่าสนใจกันเถอะครับ ที่มา Channel New Asia https://www.channelnewsasia.com/east-asia/64-south-koreans-hail-in-cambodia-return-home-chartered-flight-police-5410456 คลิกอ่านข่าวเกี่ยวกับสแกมเมอร์ https://www.thairath.co.th tag 25 e 0 25 b 8 25 a 25 e 0 25 b 9 e 2581 25 e 0 25 b 8 e 2581 25 e 0 25 b 8 25 a 1 25 e 0 25 b 9 e 2580 25 e 0 25 b 8 25 a 1 o 25 e 0 25 b 8 25 25 e 0 25 b 8 25 a 3 25 e 0 25 b 9 258 c.